สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกล่าสุดกันดีกว่า วันนี้ก็เป็นเกมนัดตกค้างเกมที่ 29 ประจำวันพุธที่ 24 มีนาคม ก็ปรากฏว่าสุพรรณบุรี FC ฮะก็เปิดบ้านเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปได้ 2-1 โดยที่วันนี้เนี่ยเจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากแฮร์ริสันไคออนยิงเข้าไปในนาทีที่ 49 แล้วก็ 63 ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากบิลโรซิมาในนาทีที่ 90 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเชียงรายก็ยังอยู่ที่ 4 ของตารางเหมือนเดิมครับแต้มอยู่ที่ 51 คะแนน ในขณะที่สุพรรณบุรี FC ได้ 3 แต้มสำคัญนะครับผมถึงแม้ว่าจะยังอยู่ที่ 14 ฮะแต่ว่าตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 27 คะแนนก็ตามหลังอันดับ 13 อย่างสุโขทัยแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองครับดังนั้นในเกมสุดท้ายครับใครจะตกชั้นระหว่างสุโขทัยกับสุพรรณก็ต้องลุ้นกันมันแน่นอน ไปตอนที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นบาลอสเทเดลี่ที่ยิงไป 24 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับเกมที่ 30 จะเตะในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม ก็จะมีบุรีรัมย์เปิดบ้านเจอโปลิเทโร เชียงรายเจอสมุทรปราการ เมืองทองเจอ BG นครราชสีมาจะพบกับการท่าเรือ ประจวบเปิดบ้านเจอกับแบงคอกระยองเจอชลบุรี FC แล้วก็โอ้โห เหมือนโชคชะตาฟ้ากำหนดครับเพราะว่าสุโขทัยมาเจอกับสุพรรณบุรีครับเกมตัดสินเลยว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นตราดครับเจอกับราชบุรีนั่นเอง